สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จิตมา Tmotortrip ดอท คอม ครับ วันนี้ผมเอา Toyota Corolla Cross ครับอีกหนึ่งรุ่นฮะมาทดสอบครับในรุ่นนี้เป็นรุ่น จี อาร์ ครับก็ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นอยู่พอสมควรที่ผ่านมาต้องบอกว่าถึงแม้รถรุ่นนี้จะทำตลาดมาสักระยะหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขายังมีความน่าสนใจครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารายละเอียดเขาเนี่ยยังน่าสนใจอยู่ไหมอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้เขายังมียอดขายต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันครับ แน่นอนที่สุดครับเรามาดูภายนอกของเขาในรุ่นนี้เป็นรุ่น จี อาร์ Sport ท่านผู้ชมครับก็มีการเพิ่มชุดแต่งเข้ามารอบคันราคาของเขาก็คือ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะท่านผู้ชมครับในรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจก็รอบคันเราก็จะเห็นชุดแต่งของเขาเนี่ยที่ใส่เข้ามาแตกต่างจากรุ่นปกติทั่วไปครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือถูกเพิ่มเข้ามานะเนี่ยใส่เข้ามารอบคันเลยล้ออัลลอยก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ใส่เข้ามาให้ยางมิชลินมาให้ Primacy นะท่านผู้ชมครับในรุ่นนี้ยาง สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ถือว่าโอเคเลยไฟหน้าก็โฉบเฉี่ยว Daytime Running Light ของเขามีมาให้ครับเราจะเห็นหลังคาตัวรถของเขาเป็นสีแบบ Two Tone นะนี่ฮะคนละสีกับตัวรถมีกระจกเป็นสีดำแต่หลังคาก็เป็นสีดำด้วยเช่นกันครับสีตัวรถจะเป็นสีขาวนี่ฮะด้านข้างของเขาชายร่างของเขาเนี่ยมันก็จะมีชิ้นสปอยเลอร์สเกิร์ตมาให้อะประมาณนี้ครับนี่ฮะมันก็จะดูแข็งแรงหน่อยแล้วตรงเนี้ยคือเขาก็จะกันฝุ่นด้วยเพราะมันห่อมาถึงข้างล่างนะท่านผู้ชมครับนี่สวยงามนะคิ้วซุ้มล้อก็จะถูกตกแต่งด้วยสีดำเหมือนกันครับนี่ฮะให้มาในรุ่นนี้แล้วด้านหลังนี่ตัดขอบด้วยโครเมียมบริเวณขอบกระจกทั้งหมดครับตั้งแต่เสา A ยันเสา C นี่ฮะเราจะเห็นเป็นสีโครเมียมแต่ว่าด้านบนก็จะเป็นสีดำมีราวหลังคามาให้ แล้วก็นี่ฮะไฟท้ายเป็นสีขาวนะนี่ฮะเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นเป็นสีเหลืองสีแดงเขาจะเป็นสีขาว แล้วก็กรอบเป็นสีดำอันนี้ก็ดูดีนะสวยด้านหลังก็จะมีชุดนี่ฮะชุดแต่งมาให้ฮะแล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ Sport ติดมาให้ในรุ่นนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่ครับท่านผู้ชมครับถือว่าโอเคเลยผมว่า คือต้องยอมรับอยู่อย่างว่า Toyota เนี่ยเขาทำรถออกมาเนี่ย เขาเน้นเรื่องสมรรถนะ ประโยชน์ อรรถประโยชน์ของเขาเนี่ยให้มาค่อนข้างครบถ้วนครับและความแตกต่างออกไปของรุ่น จี อาร์ Sport ที่รุ่นนี้มีมาให้ก็คือช่วงล่างที่ถูกปรับเซตขึ้นมาใหม่ครับท่านผู้ชมครับช่วงล่างของเขาจะถูกปรับเซตขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้การขับขี่การตอบสนองเพื่อมั่นคงแล้วก็นุ่มนวลด้วยแต่ว่าก็ยังคงความยึดเกาะถนนเป็นอย่างดี ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็เพื่อต้องการจะสื่อให้ถึง ถ้าเกิดเป็นรุ่น จี อาร์ Sport แล้วเนี่ยมันก็ควรจะมีช่วงล่างที่ดีด้วยเช่นกัน Toyota ก็ทำเช่นนั้นด้วยเช่นกันครับ ระบบความปลอดภัยของเขาก็จะมีระบบช่วยเตือนเวลาที่รถออกนอกเลน พร้อมระบบดึงตัวรถกลับเข้ามาอยู่ในเลน ระบบของเขาทำงานได้อย่างนุ่มนวลนะ ก็ค่อนข้างนิ่งและนุ่ม ผมว่าระบบนี้ดีครับ เช่นเดียวกันกับที่เขาใส่มาก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เขาจากจุดหยุดนิ่งก็คือจากศูนย์เลยนะ ติดตามรถคันหน้า เวลาที่รถคันหน้าออกไปก็คันเร่งเขาจะปรับขึ้นมา Toyota ให้มาค่อนข้างครบถ้วนนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะ อะไรคือจุดเด่นและน่าสนใจของเขา อย่างแรกเลยคือสมรรถนะ อัตราการประหยัดที่โอเคมา ก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าเป็นรถไฮบริด ก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องและนุ่มนวลอยู่แล้วครับ อย่างที่สองคืออรรถประโยชน์ ในห้องโดยสารภายในห้องโดยสารเบาะของเขาพับได้อย่างเรียบเนียน การเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ได้เยอะครับท่านผู้ชมครับ ในรุ่นนี้ผมว่ายังเป็นตัวเลือกที่สำคัญอยู่เลยฮะเนี่ยฮะ ในโฉมนี้การเชื่อมต่อภายในรถก็ Apple CarPlay มีมาให้อยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอรรถประโยชน์ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางไกลกับเขา ระยะยาวๆเนี่ยขับไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปลองดูกัน เดี๋ยวเราไปลองขับสักนิดนึง สมรรถนะจะยังโอเคอยู่ไหมท่านผู้ชมครับ ห้องโดยสารเขาก็ยังคงเน้นเรื่องของความ sporty นะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าสอดคล้องกับ จี อาร์ Sport เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหลายๆจุดเขาก็จะตกแต่งแบบ จี อาร์ ใส่เข้ามาอย่างเช่นปุ่ม Start เนี่ยเขาก็จะมีคำว่า จี อาร์ Sport ติดมาให้นะท่านผู้ชมครับนี่ฮะหนังนี่เดินด้ายเย็บหมดเลยนะ เป็นวัสดุบุนุ่มครับเนี่ยแต่ว่าคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกครับแต่ว่าคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นวัสดุบุนุ่มพรมเช็ดเท้าก็จะเป็น จี อาร์ เนี่ยฮะจะสังเกตเห็นพรมเช็ดเท้าก็จะเป็น จี อาร์ ด้วย เบาะนั่งก็จะเป็นหนัง เนี่ยฮะหนังแล้วก็มีเดินด้ายด้วยสีเทา ตรงกลางนี้ก็จะมีแถบสีเทาติดมาให้ครับ แล้วก็ที่พนักรองศีรษะก็จะมีคำว่า จี อาร์ ติดมาให้ก็คือปั๊มมาเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะในรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำครับ หน้าจอกลางก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ แต่กล้องถอยหลังภาพแสดงตรงเนี้ยผมต้องบอกว่าค่อนข้างชัดเจนนะท่านผู้ชมครับ ถือว่าชัดมากเลย อันนี้ใส่ใจรายละเอียดได้ดีนะท่านผู้ชมครับ และในรุ่นนี้ก็ยังมีกล้องบันทึกอัตโนมัติมาให้ทั้งหน้าและหลัง มีหลังคาพาโนรามิก ขนาดใหญ่ มาให้ด้วย โอ้โหเนี่ยครับ เปิดปุ๊บสว่างเลย แต่ว่าตอนนี้ร้อนมากเพราะมันใสนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่แผ่นบังแดดฮะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ติดมาให้ตรงนี้อีกหนึ่งดวงนะท่านผู้ชมครับ ก็ไฟแต่งหน้าเวลาส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ เบาะนั่งด้านหลังก็เหมือนกันครับ เป็นหนังแล้วก็มีแถบตรงกลางสีเทามาให้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็พับได้ หกสิบ สี่สิบ ด้านหลังเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยฮะอันเนี้ย อันนี้ดีนะ ต้องชมนะท่านผู้ชมครับ มี wireless charger มาให้ มีโฮเบรกมาให้ฮะ เบรกอัตโนมัติ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้ามาให้ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ที่ถูกซ่อนไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมี Drive Mode ปรับในเรื่องของอ่า Eco Normal โหมด Power ที่เขาให้มาครับ สาม โหมดครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ แล้วก็รวมถึง อี วี โหมดมาให้อีก หนึ่ง โหมด ก็เป็นโหมดขับเคลื่อนแบบไฟฟ้า มี Wireless Charger มาให้นะ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ ตรงนี้ถือว่าโอเค เกียร์ก็เป็นไฟฟ้า พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง แล้วก็เป็นมันแบบ multifunction นี่พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมการเปิดปิดตัวรถที่ออกนอกเลนเนี่ย หรือว่าจะเป็นตั้งระยะห่างของจากรถด้านหน้า ก็สามารถตั้งได้จากตรงนี้ฮะ แล้วก็ระบบระบบ แอล ที เอ เนี่ย ตัวนี้มันก็ต้องเปิดได้ปิดได้จากปุ่มนี้ อันนี้ผมชอบเขาครับนี่ฮะ แล้วก็ Cruise Control ก็อยู่ด้านนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ ถือว่าโอเคนะ นี่ฮะ มีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ Type A Type C นี่ฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับในห้องโดยสารครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ในห้องโดยสารนะทดลองขับกันหน่อยครับว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ที่แน่ๆพอออกเดินทางมาสิ่งที่สัมผัสได้สิ่งแรกเลยคือระบบช่วงล่างครับ ก็คือสปริงโช้คของเขา ผมว่าดีเลย สปริงโช้คเซ็ตมาค่อนข้างดีนะ มีความนุ่มหนึบนะเกาะถนนได้ดี สมกับเป็นมีคำว่า จี อาร์ ต่อมาด้วยครับ นี่ครับ ให้มาดีเลย หน้าจอกลางก็เนี่ยฮะ สิบจุดสอง นะ ใหญ่ดี กว้างใหญ่ดูจากโอ้โห นี่ฮะ เห็นชัดเจนมากๆเลย อันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ ทั้งแบบไร้สายแล้วก็เสียบสายนะท่านผู้ชมครับ นี่หน้าจอกลางก็เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดครับ ไม่มีอนาล็อกแล้วนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาแสดงข้อมูลการขับขี่แบบชัดเจน นี่ฮะมีให้เลือกโหมดการขับขี่ด้วยนะ Drive Mode ของเขาหยุดสวิตช์จะอยู่ตรงนี้ฮะ มีทั้งหมด สาม โหมด ก็คือเวลา power นี่ใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวครับ นี่ฮะ eco นี่ต้องการความประหยัด แล้วก็ normal สลับกันไปเรื่อยๆครับ ตามความเหมาะสมของเราครับ นี่แต่ผมอ่ะชอบใช้โหมด Eco มากกว่าครับ เวลาที่เรากดหน้าจอก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะ สวย อันนี้เป็นสีเขียว สี turquoise ฮะ นี่ครับ แล้วก็หน้าจอหลักจะเป็นสีฟ้าครับท่านผู้ชมครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของแอร์ แอร์ก็จะเป็นอัตโนมัติ มี auto มาให้ปรับแยกได้อุณหภูมิซ้ายขวา อันนี้ชอบเย็นชอบร้อนปรับแยกกันเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าข้างบนก็เนี่ยฮะเป็นวัสดุแข็งด้านล่างนี้ก็จะเป็น soft touch ครับ นี่ฮะ แล้วก็ piano black คาดกลางนี่มีมีมิติเพิ่มมีเพิ่มความมีมิติความหรูหราใส่เข้ามาอีกหน่อยครับ แต่ว่ากระจกด้านข้างนี่ผมต้องบอกว่าผมชอบนะ ตรงนี้ฮะเสา A เสา A เนี่ยเราเห็นมุมมองตรงนี้ค่อนข้างกว้างครับ เสา A หูช้างตรงนี้เห็นไหมช่องมองตรงนี้ จะใหญ่ คือเขา ทำมาเหมือนแบบกึ่งๆจะไร้กรอบแล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็ยังมีกรอบมาให้ฮะมันทำให้การมองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับ มองเห็นได้ง่ายครับ อันนี้ดีนะ อันนี้ไม่ เขาเรียกอะไรไม่บังสายตาตั้งแต่เสา A จนถึงเสา B เนี่ย B pillar ด้านหลังเนี่ยผมว่าโอเคเลย สวยงามสวยงาม อันนี้ผมว่าใช้ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างคือหลังคา panoramic ครับ มีกระจกมาให้หลังคานี่ เปิดม่านได้เห็นไหมพอเปิดม่านก็จะยาวๆเลยครับ ถึงด้านหลังเลย อันนี้ผมว่าน่าจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลังคาครับ แสงสว่างก็เนี่ยฮะอย่างที่ใส่เข้ามา แต่ผมบอกได้เลยว่าแสงสว่างเนี่ย คือ ถ้า ไม่กลางวันเนี่ยไม่ควรเปิดนะ เพราะมันร้อน อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชมครับ ผมลองแล้วก็ร้อนนะ เออแสงมันค่อนข้างแรงครับ บ้านเราต้องยอมรับเลยว่าแดดแรงมาก ก็ร้อนอยู่ จะบอกว่ากรองแสงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับ ร้อนนะฮะ แต่ว่าพอตกเย็นๆเนี่ยเราเปิดเนี่ยอ่าโอเค อันนี้ ช่วยเพิ่ม เขาเรียกว่า เพิ่มความรู้สึกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะท่านผู้ชมครับ ถ้ามองจากตรงนี้ฮะเราเห็นหลังคา มีแสงลงมาเบาๆอะไรอย่างนี้ผมว่าโอเคเลย เนี่ยฮะ ช่วงล่างเนี่ยโหบัมคอสะพานแทบจะไม่มีอาการกระโดดเลยนะ การเก็บเสียงดีมากเลย โอ้ดูดีดูดี ช่วงล่างดีฮะอันนี้ท่านผู้ชมครับ อันนี้ต้องต้องยอมรับนะ ผมว่าเขาเซ็ตมาดี มันปึกปักปึกปักนุ่มๆ แน่นๆนี่ฮะ โอ้ ทัศนวิสัยก็ดีฮะยิ่งมาได้ ตัวนี้ พอมาเปิดเย็นๆอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดว่าเปิดกลางวันผมว่าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ถ้ากลางวันไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดเย็นๆเงี้ยนะหลังคาเปิดม่านออกนี้ผมว่าเออช่วยเพิ่มทัศนวิสัยดีนะ ไม่ใช่ทัศนวิสัยเริ่มเพิ่มความรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น มันทำให้เรารู้สึกโปร่งมากยิ่งขึ้นนะท่านผู้ชมครับ ส่วนเบาะหลังก็โอเคนะ นี่ฮะตรงคอนโซลกลางด้านล่างนี่หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบหนังในรุ่น จี อาร์ นี่ฮะเขาจะบุหนังมาด้วย มี Wireless Charger มาด้วยครับ แล้วก็มี Drive Mode มี อี วี Mode ฮะเรื่องโหมดการขับขี่เขาก็จะเลือกได้ สาม โหมดฮะ ก็จะมี Normal Power Eco อ่า Eco ก็เน้นความประหยัดครับ ก็จะพยายามลดรอบเครื่องยนต์ลงฮะ แล้วก็ใช้พลังงานของไฟฟ้าของแบตเตอรี่ให้มากที่สุดครับ เพื่อ save เรื่องน้ำมัน ถ้าถ้าเกิดโหมด normal ก็ปรับได้ตามการขับขี่ของแต่ละบุคคล จะเลือกใช้ตอนไหนก็เขาจะปรับเองครับ ตัดเข้ามาออกไปเวลาเราเร่งแซงอะไรเขาจะจัดการของเขาเอง ส่วนโหมด power แน่นอนที่สุดครับ เขาก็ต้องเน้นกำลังครับ เพิ่มรอบให้มันสูงครับ อันนี้ต้องยอมรับขับแบบรุนแรงแน่ดุดุดันดัน ต้องใช้คำนั้นถ้าชอบความสนุก ต้องโหมดนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมครับบอกได้เลย สนุกจริงๆนี่ฮะแต่ว่าผมอ่ะไหนๆขับไฮบริดแล้วนะรถไฮบริดเราก็ต้องขับ เพื่อเน้นความสปอร์ตไอ้ความประหยัดไงท่านผู้ชมครับ เน้นความประหยัดเราจะต้องดูอัตราการประหยัดกันนี่ฮะพอขับแล้วเออไปได้เรื่อยๆนะนี่ดูดีดูดีนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ไปได้นิ่งๆนวลๆค่อยๆไปครับได้ครับเบาะนั่งก็โอเคเป็นหนังนี่แต่ว่ากลางวันก็ร้อนอยู่ <laughs> นี่ฮะฝั่งคนขับเบาะปรับไฟฟ้า แต่ฝั่งผู้โดยสารเป็นแมนนวลครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านี่แต่โอ้โหแต่ชอบจริงนะตรงนี้ทัศนวิสัยของเขา ถ้าเกิดให้วิเคราะห์จริงๆผมว่านะในตลาดณเวลานี้วันนี้เขาก็ยังน่าใช้อ่ะเป็นเป็นตัวเลือกที่ที่ดีอยู่หนึ่งล้านสองแสนนะ ราคานะล้านสองเนี่ยก็โอเค ได้ตัวนี้ครับเป็น เอส ยู วี ที่เล็กลงมาหน่อย ใช้ได้ผมว่าอัตราเร่งก็ดีครับ เน้นความประหยัดไปได้เรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะพอนั่งแถวหลังพอนั่งแล้วเนี่ย พอเห็นแล้วเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะเบาะนั่งแถวหลังอะเบาะนั่งแถวหลัง คือผมลองนั่งก็โอเค รู้สึกดี นั่งได้สบายสามคนก็นั่งได้นี่แต่ว่าคนต้องตัวไม่ใหญ่มากนะ นั่งได้ไม่รู้สึกอัด แต่ที่ประทับใจคือเรื่องพื้นที่เก็บสัมภาระเขาก็ไม่แพ้คู่แข่งเลยในตลาดนะนี่ฮะพับได้ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็พับลงมาแล้วก็ค่อนข้างเรียบเพิ่มพื้นที่การเก็บได้ค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมครับ อันนี้ต้องชมเขาต้องยอมรับโตโยต้าก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องพวกนี้ยังคำนึงถึงอยู่อ่าอันนี้ต้องให้เครดิตเขาหน่อย <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหพอออกมาอย่างนี้ยิ่งถนนที่เป็นเรียบๆอย่างนี้ ยิ่งแทบจะ ไม่รู้สึกเลยอ่ะไม่รู้สึกถึงความกระด้างเลยอ่ะอันนี้เป็นความรู้สึกนุ่มนวลหนึบดีฮะ เออนี่ฮะ ในเวลานี้ก็คือถ้าในตลาดก็ยังน่ายังน่าสนใจอยู่ ในเจนนี้นะ นี่ฮะ ถ้าชอบแบบธรรมดาไม่หวือหวาก็ไม่ต้องมองถึงรุ่น จี อาร์ ก็ได้ฮะท่านผู้ชมครับก็ลองไปมองตัวเริ่มต้นของเขา ก็ได้ความสะดวกสบายเหมือนกันแต่เพียงแต่แตกต่างกันเรื่องของช่วงล่างมีการปรับเซตที่แตกต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความแตกต่างเรื่องดีไซน์เรื่องความรู้สึกเรื่องสมรรถนะของช่วงล่างประสิทธิภาพของช่วงล่างก็มามอง จี อาร์ เขาก็จะเพิ่มขึ้นมาให้อีกหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ นี่ เอาเป็นว่าเนี่ยฮะการทดลองขับของผมก็ เดินทางกันแบบพอหอมปากหอมคอในทริปนี้ได้ทดสอบได้ลองขับกันแล้วเราก็พอรับรู้ได้ครับท่านผู้ชมครับว่ารถเขา ก็ยังน่าใช้อยู่ถ้าเกิดว่าเทียบกับคู่แข่ง เรื่องของศูนย์บริการผมว่านี่เป็นสิ่งสำคัญเราไม่ได้ไปบัฟใครนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปขิงใครหรืออวยใครอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมครับแต่ว่า เรื่องของศูนย์บริการของ Toyota เนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะ number one อยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับอันนี้ต้องยอมรับว่าทั่วประเทศ เขามีเยอะเลย ท่านผู้ชมจะไปจังหวัดไหนจะหาอะไรที่ไหนจะเข้าที่ไหนเขาพร้อมมากๆพร้อมบริการมากๆเลยฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนะแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ยเราอยากลองแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่แบรนด์เนี่ยก็ไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมครับก็ลองดูแต่ก็อยากให้คำนึงถึงเรื่องศูนย์บริการด้วยบริการหลังการขายด้วยเพราะว่าการซื้อรถคันนึงผมว่าการผ่อนก็นานแล้วนะจำนวนเงินก็ไม่น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูให้ดีนะท่านผู้ชมครับอย่าด่วนตัดสินใจไปแบบง่ายๆจนเกินไปก็ลองดูครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าโอเค ฉันชอบแบรนด์นี้แล้วฉันตัดสินใจไม่เป็นไรเรื่องบริการ ไม่สนอ่านั้นก็เรื่องของคุณนะท่านผู้ชมครับก็เรื่องของท่านนะแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากได้ความสบายใจ ทั้งราคาขายต่อทั้ง เรื่องการซ่อมบำรุงเรื่องของอะไรก็ลองดูแบรนด์ที่เขามี บริการหลังการขายที่ยาวนานและค่อนข้างดี เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายอันนี้จะเหมาะมากนะท่านผู้ชมครับ โอ้ช่วงล่างดีเลยนะเนี่ยโค้งนี่ผมแทบไม่ได้ยกเลยนะค่อยๆเข้าตามลายปกติเลยนะเออเอ้ยไปได้นะ โอ้โห คันนี้คันเร่งแบบเบามาก อันนี้ถ้าเป็นโหมด power มันจะกระโชกกระชากกว่านี้นะ เนี่ยฮะ เนี่ยดูโค้งแบบนี้นี่ผมลองเข้าโค้งแบบนี้เลยนะ ไม่ยกเลยเนี่ยไปได้เหมือนกันนะ เออเนี่ยไอ้คมนะ อันนี้หนึบเลยนะ รู้สึกว่าคมพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะอันนี้ต้องบอกก่อนนะผู้ชมครับ power ไฟพร้อมไฟฟ้าครับ เออ โอ้ดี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  แทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเข้ามาในห้องโดยสารเลยยิ่งถนนเรียบๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ โอเคเลยฮะ เนี่ยก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับอ่าลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเรื่องของภาพของกล้อง รอบคันของเขา ผมว่า โตโยต้าชัดมาก รอบนี้ โตโยต้าให้ภาพมาค่อนข้างคมชัดเลยไม่แพ้ คู่แข่งเลยผมใช้คำนี้ดีกว่าภาพเขาค่อนข้างโอเคเลยฮะ ทั้งเส้นทั้งอะไรของเขามุมมองต่างๆมี top view มีด้านข้างด้านหน้าด้านหลังโอ้อันนี้ให้มาค่อนข้างดีนะท่านผู้ชมครับภาพชัด อ่า ก็ ลองไปเปรียบเทียบกันดูแต่ถ้าเกิดว่าถามผมณวันนี้ก็คือภาพของเขาค่อนข้างชัดเลยเนี่ยผมได้ลองตั้งแต่เช้ามาลองถอยหลังลองอะไรเงี้ยขับมาบางจังหวะได้ถอยหลังได้อะไรก็โอเคนะอ่าอันนี้ใช้ได้ครับ หลายๆอย่างเลยท่านผู้ชมครับ อ่าเป็นว่า ก็วันนี้ ผมทดลองขับอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังว่า ควรจะตัดสินใจไหม เหมาะไหมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกำลังมองหารถไซส์นี้อยู่ เอส ยู วี ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปต้องลองนะห้าที่นั่งนะ อันนี้ เดี๋ยวต้องไปสรุปให้ฟังตอนท้ายนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวนี้ผมเดินทางต่ออีกหน่อยครับ จากการได้ทดลองขับท่านผู้ชมครับแน่นอนที่สุดฮะสิ่งที่ผมได้จากรถคันนี้อย่างแรกเลยคือช่วงล่างที่มีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้กับ จี อาร์ รุ่นนี้ฮะ Corolla Cross จี อาร์ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าช่วงล่างค่อนข้างนุ่มแต่ว่ายึดเกาะถนนได้ดีนะท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องราคาของเขาก็อย่างที่เราบอกไป หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วท่านผู้ชมครับในโฉมนี้ก็จะได้ ความประหยัดความสะดวกสบายแล้วก็ ภายนอกที่ดูมีสไตล์แบบฉบับของ จี อาร์ นี่ฮะ Toyota Corolla Cross เอช อี วี ฮะได้ขุมพลังไฮบริดอยู่แล้ว หนึ่งจุดแปด ลิตรนะท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ ก็ให้ทั้งอัตราการประหยัดทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาครับ ก็เดินทางมาทั้งหมดถ้าระยะทาง หลายร้อยกิโล อัตราการประหยัดที่ผมทำได้ก็ ยี่สิบสี่ กว่ากว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะชั่วโมงนี้ผมว่าทางเลือก ก็ยังเป็นทางเลือกสำคัญอยู่เหมือนกันฮะสำหรับ Corolla Cross ท่านผู้ชมอยากลองสัมผัสตัวจริงหรือว่าอยากจะเจอกับเขา ตัวตัวเป็นๆก็ต้องไปที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับของ Toyota เขามีรถอยู่แล้วท่านผู้ชมครับในโยมนี้นะได้สมรรถนะที่สูงขึ้นการตอบสนองที่ดีเวลาที่กดคันเร่งก็มาเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันมันทำงานได้ดีอยู่แล้วท่านผู้ชมครับที่เหลืออยู่ที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรครับวันนี้ต้องไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ไปก่อนครับ tmotortrip ดอท คอม ครับ